ตอนนี้ต้อมก็เข้ามาที่ข้างในแล้วทุกคนถือว่านักท่องเที่ยวแบบ เต็มเลยทุกคนเต็มคาราเบลเลยมื้อนี้ ว้าวถ่ายรูปรวม สวัสดีสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะที่เขารับชมนี่ก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเด้อ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ หน้าพระบรมมหาราชวังนะทุกคนมื้อนี้ต้อมจะพาทุกคนมาอัปเดตนักท่องเที่ยวเนาะในมื้อวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายหรือบ่เนาะอันนี้ก็เป็นเวลา จะเข้าสามโมงกว่าๆเนาะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดเด้อ คุณแน่ทุกคน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาอย่างบ่ขาดสายเลยขนาดแบบว่า สิ เข้าช่วงเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไป ชมนักท่องเที่ยวที่อุโมงค์ หน้าพระลานกันนะทุกคนตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ประตูสาม เดี๋ยวเราจะลงไปนะว่าจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างล่างเยอะไหม แต่ว่าข้างบนนี้อยู่ที่ทางเข้า วัดพระแก้วนี่เยอะมากนะทุกคน ตอนนี้ต้อมกาลงมาที่ ข้างล่างแล้วโอ้โห <laughs> เยอะอยู่นะทุกคน ขนาดเป็นวันแบบว่าวันธรรมดานะเนี่ย ปกติในวันอาทิตย์นี่เต็มเลยนะ เดี๋ยวต้อมจะพาเดิน ชมบรรยากาศอยู่ข้างล่างกันเนาะก่อนจะขึ้นไปข้างบน อยู่นี่ก็ ทัวร์หนึ่งเนาะทัวร์ใหญ่เลยทุกคน คุณ ทัวร์ใหญ่เลยทัวร์นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ก็ถือว่ามีทัวร์หนึ่งเนาะอยู่เนี่ย ทัวร์ใหญ่พอสมควรอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อน นักท่องเที่ยว หลั่งไหลลงมาที่อุโมงค์ <laughs> หลั่งไหลแบบว่ามาอย่างบ่ขาดสายเลยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ขึ้นมาข้างบนแล้ว ว้าวนักท่องเที่ยวทุกคน นี่เพิ่นแบบว่า เตรียมพร้อมมาเบิดเนาะ นับตั้งแต่กางเกง กางเกงขายาวเนาะเพื่อจะเข้าไป ข้างในวัดพระแก้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวตอมจ้า พาทุกคนเข้าไปข้างในกันเนาะ นี่เราไปเจอกันอยู่ข้างในเด้อ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ข้างในเนาะ ตอนนี้ต้อมก็เข้ามาที่ข้างในแล้วทุกคนถือว่านักท่องเที่ยวแบบ เต็มเลยทุกคนเต็มคาราเบลเลยมื้อนี้ ว้าวถ่ายรูปรวม นักท่องเที่ยว เห็นแล้วแบบว่าชื่นใจแทนคนไทยเลย นักท่องเที่ยวทุกคน <laughs> ขนาดแบบว่าตกช่วงแลงๆอะเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบว่ามาอย่างบ่ขาดสายเลย ว้าวทุกคน อ่อนซ้อนแบบว่าที่เห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศเพิ่นหลายดีเนาะ มาแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอย่างน้อยอัน สามสิบคนขึ้นเมือเนาะแต่ละทัวร์ฮะ เยอะมากๆเด้อ ปัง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 ทุกคน ปังมากๆเลยเมืองไทย อยู่ทางเขานี่แบบว่าเต็มเลยนะทุกคนเพราะว่า เพิ่นจะมีการตรวจตัวเนาะ ตรวจตัวแล้วก็จะมีตรวจบัตรอีกทุกคน น่าจะเป็นบัตรประชาชน สมมุติว่าเราเป็นคนไทยเราก็ จะได้เข้าฟรีเนาะคนในประเทศนี่จะได้เข้าฟรี สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็จะซื้อตั๋วเนาะ ก็บ่มีปัญหาดอกเพราะว่าเพิ่น อยากมาเที่ยวประเทศไทยเนาะ จะมีเขาอยู่หกช่องเด้อ เราจะออกไปข้างนอกนะวันนี้ทีนี้ <laughs> วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตแบบว่าสุดๆเลย โอ้โห มาอีกทั่วหนึ่งแล้ว อ๋อเย็นสบาย จะมีพัดลมไว้ให้คอยบริการอยู่เนาะจุดนี้ เพื่อรับร้อน นักท่องเที่ยวอยู่ข้างในก็รอเต็มเลยนะ <laughs> ต่อคิวกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะ คนเยอะมากๆเลยทุกคนเนี่ยจุดเนี้ย จุดทางออกเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปข้างนอกกันแล้ว กางเกงช้างนะทุกคน นักท่องเที่ยวใส่สวยมากเลย <laughs> ทำไมเราเราใส่ทำไมมันไม่คือ เราใส่ทำไมไม่คือ ตรงนี้ก็จะเขาก็จะปูทางเท้าใหม่นะ ทุกคนนะ เขาก็จะมีการปูทางเท้าใหม่ แต่นี้ตอนนี้ แต่ เขาน่าจะรอนักท่องเที่ยวให้ น้อยลงนิดนึงนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาค่อยจะทำ อุโมงค์ตรงนี้ปีหน้าน่าจะได้เปิดใช้งานนะทุกคน นักท่องเที่ยวก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆนะ มาอย่างแบบว่าไม่ขาดสายเลย เขาก็จะเตรียมกางเกงมาโดยเฉพาะแล้ว เพราะว่าเขาบอกต่อกันนะทุกคนเนี่ย ก็จะเตรียมกางเกงมาโดยเฉพาะเลย นักท่องเที่ยวคนไหนที่มาเที่ยวก่อนก็จะบอกเพื่อนๆมาเที่ยวอีกนะ นี่ มาอย่างไม่ขาดสายเลย กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อกะฝาก พี่พี เอฟ ซี พี่น้องทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยเนาะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมเพื่อทำคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง